สวัสดี
อ่าเอาละครับก็ทำมาแล้วก็ผมว่าเริ่มวิธีเลยดีกว่า
ผมว่าดีเหมือนกันครับ
<laughs>
อ้าว
เดี๋ยวก่อน
ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย กูจะล็อกคุณชาชา ไอ้ป้อง มึงล็อกคุณพาว ไอ้ก๊อฟมึงจัดการให้คุณเจตามนี้ Thank you.
นี่มันแหวนมั่นเหรอครับ อุ้ยตายแล้ว ทำไมมันเล็กเท่าแป๋วมดแบบนี้ล่ะครับ ต้องแบบนี้ครับ โรเบิร์ต Thank you. มันต้องแบบนี้ครับ ถึงจะเรียกว่าแหวนมั่น คุณค่าที่คุณเอมคู่ควร แต่ถ้าคุณเอมเปลี่ยนใจมามั่นกับผมภายในสิบนาทีนี้ นอกจากจะได้แหวนเพชรน้ำงามวงนี้แล้ว คุณเอมยังจะได้รับสร้อยคอต่างหูเข้าชุดกันไปอีกด้วย
ไอ้เจ๊กตื่นไปมึงไปเซลขายของข้างนอกไป
คุณเอม นี่คุณเอมทำลังลงไปครับ มันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างแรง คุณเอมรู้ตัวไหมครับ
เอมสติดีอยู่ค่ะ คุณเจสิคะ สติดีอยู่หรือเปล่า ถึงได้กล้าทำอะไรบ้าๆกลางงานมั่นของฉันแบบนี้ นี่ไม่ใช่การค้านะคะ หรือว่าธุรกิจที่คิดว่ารวยแล้วจะทำอะไรก็ได้ แล้วก็ไม่ใช่การแข่งขันด้วย ถ้าอ่อนแอก็แพ้ไป กรุณาทำความเข้าใจสมัยนะคะ
โอ้หยุดก่อนได้ไหมครับขอร้องแหละนะ
ถอนมั่นตรงนี้เลยนะคะไปถอนมั่นแล้วกลับมาคบ
ทั้งเพชรด้วย
อะไรอะ โถ่เว้ย
มีคนถูกยิงนะครับ ขอพี่วันด่วนเลยนะครับ
คุณเอม
คุณไปเลยหรือเปล่าอะ
ก็แค่เจ้าชู้นิดหน่อยไม่ได้เจ้าชู้บ่อยๆทำไมถูกใจก็ไม่ค่อย